สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้หญิงที่เกิดในช่วงเช้าของวันที่ 2 ตุลาคม 2534 นั้น ตรงกับเช้าวันพุธแรม 9 ค่ำเดือน 10 ของปีมะแมแพะทอง คุณมีเลข 5 เลข 9 เป็นเลขนำโชค และมีสีเหลืองสีน้ำตาลสีขาวสีดำเป็นสีถูกโฉลกสำหรับคำถามแรกที่เกี่ยวกับการงานของคุณว่าจะมีโอกาสก้าวหน้าและจะได้เลื่อนขั้นหรือไม่นั้น เส้นชีวิตที่เดินทางเกือบจะเป็นเส้นตรงที่มีเครื่องหมายของความก้าวหน้ากำกับอยู่ในมือข้างซ้ายและในมือขวาเองก็แสดงออกมาคล้ายกันว่ามีความหมายถึงความก้าวหน้าที่มีการย้ายที่อยู่ไปต่างถิ่นที่กำเนิดหรือที่อื่นแดนไกลเพราะเป็นเส้นชีวิตที่วิ่งออกนอกเส้นทางของการดำเนินชีวิตแบบปกติและมักมีชีวิตแตกต่างไปจากบรรพบุรุษและคนในครอบครัวของตนเองและเครื่องหมายของความก้าวหน้าอีกตำแหน่งที่เกิดขึ้นบนเนินอาทิตย์ในมือข้างขวาก็เป็นเครื่องหมายยืนยันได้อีกว่าการงานของท่านจะมีความก้าวหน้ามีคนสนับสนุนหากเป็นมือของนักธุรกิจทำการค้าขายก็จะเป็นมือที่ซื้อง่ายขายคล่องค้าขายดีมีกำไรเป็นมือที่มีทรัพย์มีบริวารมากมือหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นมือของคุณสุภาพสตรีที่เกิดปีแพะอีกด้วยเพียงแต่ท่านจะต้องลงมือลงแรงทำงานอยู่เสมอเพราะเวลาเกิดเป็นช่วงเวลาที่ต้องออกทำมาหากินแต่ความสำคัญจะอยู่ที่ผลลัพธ์ที่ส่งผลดีกับลายมือมากกว่าและจะมาตรงกับคำถามเรื่องฐานะอีกว่าลายมือนี้จะมีความร่ำรวยมีมรดกเข้ามาด้วยหรือไม่ ลายมือของสุภาพสตรีที่เนินพฤหัสแสดงให้เห็นถึงเครื่องหมายของความทะเยอทะยานกับเครื่องหมายหลักฐานเกิดขึ้นบนเนินเดียวกันนั่นย่อมแสดงว่าเป็นมือที่มีฐานะทางการเงินแข็งแรงเป็นสุภาพสตรีที่มีมรดกเข้ามาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งคือจากบรรพบุรุษของตัวเองหรือจากครอบครัวของฝ่ายชายที่จะเข้ามาเป็นคู่ครองจะได้คู่ดีมีฐานะมีหลักฐานมั่นคงมากคนหนึ่งถึงแม้ว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษที่กำลังตั้งตัวอยู่เมื่อได้คู่กันก็จะสามารถร่วมกันสร้างฐานะให้เกิดความมั่นคงได้ในที่สุดเพราะนี่เป็นลายมือที่ตำราเรียกว่าวาสนาเป็นถึงคุณหญิงคุณนายที่เราสามารถมองเห็นได้จากเครื่องหมายโชคทางการเงินที่เกิดขึ้นตามเนินต่างๆในมือคือเนินพุธเนินอาทิตย์และเส้นวาสนาที่มีความก้าวหน้าในแต่ละช่วงของอายุไข ส่วนคำถามเรื่องคู่ที่ว่าจะได้คู่ดีเข้ามาส่งเสริมกันหรือไม่นั้นเพศชายที่เป็นคนปีขานปีมะโรงปีมะเสงปีวอกปีจอทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเพศตรงกันข้ามที่ส่งเสริมฐานะกันดีและมีความเป็นผู้นำให้กับผู้หญิงปีมะแมได้เป็นอย่างดีส่วนเพศชายปีอื่นที่นอกเหนือไปจากนี้จะอยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้พอปานกลางมากกว่าสุภาพสตรีที่เกิดตรงกับปีแพะวันพุธได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนดีมีปัญญาอยู่แล้วจะสามารถแยกแยะได้ว่าใครเหมาะสมที่สุดช่วงเวลาที่จะมีเพศตรงกันข้ามเข้ามาในชีวิตก็มีโอกาสเกิดขึ้นอีกถึง2ครั้งที่มองเห็นได้ชัดก็คือช่วงอายุ 32 ถึง 34 ปีและอายุ 36 ปีเต็มอีก1ครั้งและจะเป็นการพบกันด้วยความบังเอิญก็ได้หรือเกิดจากมนุษย์เพศหญิงเป็นผู้แนะนำหรือชักชวนมาให้ได้พบกัน หรือคนที่มาจากทางไกลมีถิ่นกำเนิดจากแดนไกลก็เป็นหนึ่งในที่มาของการมีคู่ของคุณเพราะคุณมีวาสนาความรักที่เกิดขึ้นได้ปัจจุบันทันด่วนแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนในละครอยู่ด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่คุณสุภาพสตรีพึงให้ความสำคัญมากกว่าก็คือเขาต้องเป็นคนดีมีความรับผิดชอบรักครอบครัวทุ่มเทให้กับการงานเพื่อความก้าวหน้าจึงจะถือว่าประสบความสำเร็จในการมีคู่ส่วนความเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุที่คุณถามถึงนั้นในชีวิตของคุณไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรงแต่คุณมีความเจ็บป่วยที่เกิดจากความคิดมากกว่าสังเกตได้จากเส้นใจที่ขึ้นพันกันเป็นเกลียวและเครื่องหมายที่บอกถึงความเครียดนี้ก็แสดงถึงความกลัดกลุ้มอย่างหนึ่งที่มีผลต่อสุขภาพและความทะเยอทะยานที่มีสูงของตัวเองก็เป็นแรงกดดันทางอ้อมให้เกิดความเครียดได้ว่าเมื่อไรจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ แต่สิ่งนี้แก้ไขไม่ยากเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นรู้จักปล่อยวางรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาความเครียดก็จะค่อยจางไปสติปัญญาก็จะกลับคืนมาเพราะคุณมีพื้นฐานของความเฉลียวฉลาดอยู่แล้วเส้นสมองที่พุ่งมาทางเนินอังคารยังบอกว่าคุณเป็นคนอดทนและสู้ไม่ถอยอีกด้วย สุดท้ายก็คือคำถามที่เกี่ยวกับการเสี่ยงดวงที่คุณอยากรู้ว่าตัวเองมีโชคทางนี้กับเขาด้วยหรือไม่นั้นลายมือของคุณมีเส้นขนาดเล็กที่เป็นเครื่องหมายของโชคจากการเสี่ยงเกิดขึ้นอยู่ด้วยนี่เป็นไปได้ทั้งการเสี่ยงโชคแบบจับสลากและการเสี่ยงทายในการเลือกคู่ที่มีความสามารถเลือกได้คนดีที่ถูกใจถึงแม้จะมีข้อมูลน้อยใช้เวลาศึกษาใจกันน้อยแต่กลับเลือกได้คนดีที่ส่งเสริมกัน ลายมือของคุณจึงสามารถสรุปได้ว่าการเดินทางการย้ายถิ่นฐานจะมีความก้าวหน้าตามมาด้วยการมีคู่จะได้พบกันแบบไม่ได้คาดฝันเป็นคนไกลไม่ใช่คนใกล้การทำงานมีโอกาสก้าวหน้าและเกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่ด้วย และสุดท้ายก็คือความร่ำรวยที่มีมาในรูปแบบของมรดกหรือจากเพศตรงกันข้ามเป็นผู้นำความร่ำรวยมาให้มากยิ่งขึ้นและการเสี่ยงดวงก็มีโชคแบบลาภลอยที่เกี่ยวข้องกับความทะเยอทะยานของคุณแต่ถ้าหากคุณหมายถึงความรวยทางลัดจากการเล่นหวยรวยเบอร์ก็ขอให้การเล่นนี้อยู่ในขอบเขตเล่นอย่างมีสตินะครับให้ลาภลอยเป็นลาภลอยไม่ใช่การลงทุนและถ้าหากคุณยังมีคำถามใดที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถสอบถามกลับมาได้เสมอนะครับและนอกจากกำลังใจที่เรามีให้กันแล้วนั้นหากมีพรใดที่ประเสริฐสุดเราก็จะขอให้พรอันประเสริฐนั้นจงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวจงมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงจะคิดหรือหวังในสิ่งใดก็ขอให้คุณสมหวังดั่งตั้งใจด้วยเถิดด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม